สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตรวจโควิดค่ะ พอดีแม่ยุ้ยนะคะ มาตรวจโควิด เป็นต่างชาติคนเดียวในครอบครัวนะคะ ก็เลยต้องได้ตรวจโควิด ส่วนยูกิกับเด็กๆนะคะ เป็นสัญชาติญี่ปุ่นก็ไม่ต้องตรวจค่ะ <laughs> วันนี้เขาให้เรามาตรวจก่อนประมาณ 3 วันนะคะ 72 ชั่วโมงอะค่ะ ต้องตรวจโควิดก่อน มีหลายคนค่ะที่ทักมาถามว่ากลับวันไหนนะคะ เรากลับวันที่ 18 ค่ะ 18 ตอนน่าจะ 11 โมงเช้าอะค่ะ ก็ต้องไปเช็คอินที่สนามบินตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยค่ะทุกคน วีซ่าก็ผ่านประมาณวันอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ วันพฤหัสอะค่ะ วีซ่าผ่านแล้วดีใจมาก แต่ว่าอีกด่านหนึ่งก็คือเราต้องตรวจโควิดนะคะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะคะ ไม่ติดโควิด แล้วก็กลับญี่ปุ่นอย่างปลอดภัยค่ะทุกคน วันนี้ลมข้างนอกค่อนข้างแรงค่ะ ตอนนี้ก็ระหว่างรอคิวค่ะ เขาก็ยังไม่มาเรียกสักที รอประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เราต้องรอข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างในส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เขามาตรวจโควิดกันทั้งนั้นเลย ปูนิปีปีปูนิปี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 เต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 ปูนิปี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 ลองได้ไหมฮะลิซ่ากลับมาก่อน โอเคลิซ่าจังลิซ่าจัง baby ตอนที่เข้าไปตรวจอะค่ะ เขาก็จะมีคนตรวจให้เรานะคะ เอาที่แหย่จมูกแหย่เข้าไปลึกมาก จนแม่ยุ้ยน้ำตาไหลเลยนะคะ คือเจ็บมาก หลังจากนั้นก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ผลตรวจก็ได้เลยนะคะ ที่นี่เราเลือกที่ว่าเร็วที่สุดนะคะ พอผลออกมาไม่มีโควิดค่ะ ไม่ติดโควิดแม่ยุ้ยก็กลับญี่ปุ่นได้แล้วค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ We guys twins is subscribe E we guys twins subscribe E 10 10 subscribe subscribe. Go down. Bye bye. Bye bye.